มาก็อยู่กับช่วงเมาส์มอยเมาส์ฉ่ำกับ CLAIREBELL EP ที่ 6 ชีแก่อะ อะไรอะ แค้นอะไรขนาดนั้นน่ะไม่เข้าใจ แค่ยายเบลไม่รับรักและยายเบลก็บอกไปตรงๆ ไม่ได้ให้ความหวังชีเก๋เลยชีเก๋คิดไปเองชีเก๋คิดเกินเลยไปเองยายเบลยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแล้วคราวนี้พอยายเบลมาบอกตรงๆว่าขอโทษนะเก๋คือเราไม่ได้คิดกับเธอแบบนั้นแค่นี้ยายเก๋แค้นชีแค้นอะไรชีแค้นอะไรขนาดนั้นนะฉันไม่เข้าใจยายเก๋เลยอะคือก็รู้ว่ายายเบลรักยายแคร์แล้วก็ไปแค้นยายแคร์อีกทีหนึ่ง เอาเรื่องที่ได้ยินเนาะแล้วก็บอกให้เพื่อนเนี่ยไปกระจายข่าวให้หมดเลยว่าจริงๆแล้วยายแคร์ไม่ได้เป็นคนฆ่าครูคนนั้นแต่คือน้องสาวยายแคร์เล่นยายแคร์เลยจ้ะแล้วเล่นยายแคร์ไม่เจ็บเท่ากับเล่นน้องสาว ยายน้องสาวนี่คือ โดนสื่อรุมกระหน่ำว่าเฮ้ยแบบเป็นคนฆ่าจริงๆหรือเปล่าแล้วคราวนี้ ยายครีมเนี่ยน้องสาวยายแคร์จะใช้ชีวิตยังไงโอ้ยหลายโปรมาเหล็ก2 EP ป้าที่จะจบ แล้วน้องสาวครูอ่ะพี่ใหม่ที่เล่นน่ะคือเอาจริงป้า ฉันเห็นหน้าแล้วฉันเดาไม่ถูกเลยว่า คือดีหรือร้ายอ่ะ คือถ้าพี่ใหม่จะมาเล่นเป็นน้องสาวที่แบบดีอยากตามหาความจริงว่าใครฆ่าพี่ชายหรือพี่ชายไปทำอะไรผิด มันก็ไม่ใช่ว่าพี่ใหม่เล่นทั้งทีฉันว่าต้องมีอะไรมากกว่านั้นหรือแบบยายพี่ใหม่เนี่ยจะมาแก้แค้นคืนหรือเปล่า มาแก้แค้นน้องสาวยายแคร์ เนาะเพราะว่าเป็นคนฆ่าพี่ชาย ไม่แน่แกรู้ป้าตอนที่พี่ใหม่ในเรื่องชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะแต่แบบตอนที่มารับยายครีมอะที่พาขับรถหนีออกไปคือฉันกลัวมากกลัวตอนนั้นคือลักพาตัวยายครีม <laughs> แล้วก็ไปล้างแค้นฉันคิดไปถึงขั้นนั้นเลยแต่ว่าความจริงมันก็ไม่มีอะไร หรือฉันกลัวไปเอง แต่คือพอมูดในรถอะมันก็แลเขาจะเป็นคนดี หรือเปล่า และนางก็รู้ความจริงป้าว่ายายแคร์คงไม่ได้เป็นคนฆ่า น้องสาวยายแคร์จะเป็นคนฆ่าแทน เดายากมากเลย เนาะส่วนความสัมพันธ์ระหว่างยายแคร์แล้วก็ยายเบลตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้วก็คือแบบความเข้าใจกันเรียบร้อยเนาะยาย แคร์แค่ไขว้เขวนิดหน่อยแบบว่าอาจจะแบบมี เสี้ยวเล็กที่คิดว่าเฮ้ยเราบอกยายเบลคนเดียวนี่หว่าหรือยายเบลจะเป็นคนปล่อยข่าวแต่ว่า ความที่ยายเบลพิสูจน์อะไรก็แล้วแต่พิสูจน์มาแล้วว่าโอเคแคร์เชื่อใจฉันสิฉันไม่ได้เป็นคนทำก็คือนี่กันนะอะไรอย่างนี้เธอคิดว่าฉันเป็นคนทำจริงหรอแล้วยายเบลก็เลยงอด้วยกันเอาขนมปังอะไรอย่างนี้มาให้แล้วก็สมุดอ่ะนั้นน่ะฉากนั้นดีมากเลยที่วาดอะไรลงไปในสมุดอ่ะ feel ยังไงไม่รู้อ่ะมันอะไรแบบอบอุ่นแบบเหมือนการรอที่จะได้เจอแบบว่าอย่าทำอะไรนะรีบออกมาเร็วๆประมาณนี้ส่วนลูกยายวิชัยฉันชอบมาก เขาได้นิสัยใครมานิสัยแม่เหรอไม่เหมือนยายวิชัยเลยสักนิด น่ารักอะลูกยายมิชัยอะ คู่กับยายดีดี้ไหมลูกสาวฉันยังว่างเนาะลองดูลองดู ยายดีดี้ตอนนี้รู้สึกแบบพอเทียบกับยายเก๋อะยายดีดี้แลกลายเป็นลูกเจี๊ยบไปเลย ตัวน้อยๆเหลือตัวแค่เนี้ยยายเก๋คือตอนนี้เริ่มกลางและเริ่มไปไกลและยายเก๋เหมือนเริ่มออกทะเลไปไกลจริงๆส่วนพี่ท็อปว้าเหวมากตอนนี้พี่ท็อปคือเป็นเสียผู้เสียคน พี่ท็อปควรจะเลิกได้แล้วนะพี่ท็อปจริงๆแต่ยายทนายเนี่ยบอกว่าแบบ หาทางได้แล้วว่าแบบว่าสามารถช่วยยายพี่ท็อปกับยายเบลได้แต่ว่าต้องเสียเพื่อนนิดหน่อยคืออาจจะเหมือนโยนความผิดให้ยายเพื่อนเพราะว่าฉันว่ายาก็มาจากยายเพื่อนพี่ท็อปนั่นแหละ ก็เหมือนบอกความจริงว่าเพื่อนพี่ท็อปแบบว่ายัดยาในกระเป๋ายายเบลอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าเนาะ feel หาทางรอด มันจะรอดทางนี้หรือเปล่าคือทนายที่พี่เต๋อเล่นก็ ทนายเจดนี่คือยังไง โอ๊ยเอาจริงป้าฉันเดาตัวละครของเรื่องนี้ไม่ได้สักคน เรื่องนี้มันแบบตัวละครเทาๆกันหมดเลยอะ คือแบบครึ่งดีครึ่งร้ายบ้างไม่รู้อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าเนาะทุกคนก็ขอโทษด้วยก็คือ EP นี้น่าจะลงช้าไปนิดนึงเนาะโอเคบ๊ายบาย see you บ๊ายบายจ้า